เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Evolve นะครับ วันนี้เราอยู่กับชาว Evolve Thailand และเอ่ออยู่วันนี้มีใครบ้างเนี่ย มี I'm not gay คุณโหน่ง Support เป็นคุณกูแนทนะครับ Butcher Cry คุณแม็กกี้คือคุณมุกเก้น แล้วก็ Assault เป็นน้องพีทนะครับ น้องพีทนี่อยู่ต่างประเทศไม่ค่อยจะได้เล่นตรงเวลากับพวกเราสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังอุตส่าห์มาเล่นด้วยกัน เราจะ line up ของ Hunter จะมีไคร่า Support ยังไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะฮะตัว Trapper จะเป็นแม็กกี้และ Assault เป็นไฮพร้อมกับเจอ monster คือ Raid ไฮเนี่ยหลังจากอัปเดต patch ล่าสุดเนี่ยถือว่ากลายเป็น Assault ที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยนะฮะ คือสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงทั้งด้วยปืนไฟแล้วก็ด้วยระเบิดพิษนะครับ โอเคเกมเริ่มแล้วตัว support จะเป็นซันนี่นะครับ ซึ่งบังคับโดยคุณกูนัทนะครับเอาละครับ เริ่มเกมกันแล้วเราจะติดตามที่ monster กันก่อนนะฮะเพราะได้เริ่มเกมก่อน สังเกตในทีม Hunter ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยจะมีด้านขวานี่จะมีตัวเดซี่ให้เราเลือกเป็นมุมกล้องของเดซี่ก็ได้ด้วยนะครับ เอาละตัว monster Raid จะทำอย่างไร คุณกูนัทกับคุณมุกเก้นน่าจะเป็นผู้เล่นที่แฮนดิแคปสูงที่สุดนะฮะใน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 สายของเขาเอ่อส่วนคุณโหน่งนี่ก็ถือว่าเป็น medic ขาประจำมือหนึ่งในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากครับ น้องพีทก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีกับไฮซึ่งจะทำ damage ได้เสถียรมากกว่า โอ้เริ่มต้นขึ้นมาทะเลาะกับ Wildlife ตัวใหญ่เลยฮะ โชคดีไม่เสีย เอช พี ให้กับตัวช้างนะฮะแมมเอ่อมันคืออะไรอะผมจำชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ได้ขออภัย เอ่ออันนี้ยังทะเลาะกับตัวใหญ่ไม่เลิกครับ ทะเลาะกับคังคกต่อ ได้ด้วยฮะ แล้วก็ยังไม่บาดเจ็บขนาดนั้นนะฮะ โอ้สักแป๊บเดียว น่าจะ Evolve กันได้แล้ว ถามว่าตอนนี้ Hunter รู้กันหรือเปล่า ตามมาถูกทางหรือเปล่านะครับ
Healing field ready.
เอ่อ รู้สึกว่าจะตามมาถูกทางแล้วครับผมตอนนี้ทีม Hunter น่าจะเข้าใกล้เต็มทีแล้ว แต่คุณเทนได้ Traversal นะครับ skill เอ่อจากตัว Elite Wildlife ที่จะทำให้เขาสามารถเดินได้เร็ว โอ้นี่เขากำลังเล่นซ่อนนะครับผม ไม่ผมไม่เห็นด้วยกับ tactic นี้ครับ ในกรณีกับทีมที่มีเดซี่อยู่ในทีมนะครับ การซ่อนไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะเดซี่จะมักจะนำ ทีม Hunter มาถึงตัว monster เสมอและนี่เดซี่กำลังทำงานอีกแล้ว นี่ครับถึงแล้วครับถึงแน่เลยแล้วก็สุดท้ายต้องหนีออกมาครับคือโชคดีที่สามารถหนีออกมาได้เร็วนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะโดนโดมและเสียงโดมมาแล้วนะจะโดนหรือเปล่า โดนนะฮะเรียบร้อยครับ คุณเทนยังอยู่ใน stage ที่หนึ่งเท่านั้น monster จะพร้อมสู้หรือไม่ระเบิด พิษมาก่อนเลยและเริ่มเผาทันทีโดยน้องพีททำ damage ได้พอสมควร shield หายไปแล้วกว่าครึ่งครับ ยังติดอยู่โอ้โห monster โดน trap ที่หลุดออกมายากนี่พยายามจะกัดจะกินตัว Wildlife แต่ไม่ได้ฮะ Assault เราปฏิเสธการกิน โอ้โดมนี้มีซอกหลืบให้ monster หลบพอสมควรทีเดียวระเบิดมาช็อตนี้ทำลาย shield ได้และโฟกัส จะโฟกัสไปที่ support แต่ support หายตัวหนีไปก่อน ตอนนี้กำลังซ่อนอยู่ครับ แล้วกำลังอาจจะกำลังวางแผนว่าจะจัดการใครเป็นคนต่อไปแต่ hunter ทุกคนสุขภาพดีหมดแล้ว คนที่เข้ามาคนแรก พร้อมกับระเบิดนะฮะระเบิดช่วยกดดันให้ Wraith ไม่สามารถที่จะอยู่ที่เดิมได้ฮะต้องหนีออกมาและ damage เข้าเลือดเรียบร้อยแล้วนะครับ Wraith จะแก้ไขสถานการณ์ยังไง hunter ทุกคนตามติดนะฮะทำ damage ได้ต่อเนื่องแล้วระเบิดพิษมาอีกแล้วโอ้โหถ้านั่งอยู่ตรงนั้นนี่จากเมื่อก่อน แทบจะไม่มีความหมายครับระเบิดพิษของไฮนะครับไม่สามารถกดดันให้ monster ออกมาจากพื้นที่ได้แต่ตอนนี้ถูกปรับ damage สูงขึ้นถล่มทลายถ้านั่งอยู่เฉยๆในนั้นนี่เจ็บหนักแน่นอนและหนีมาช็อตนี้ Warp Blast น่าจะพ้นระยะอันตรายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณเทนยังไม่สามารถ Evolve ไปที่ stage ที่สองได้นะครับต้องหา อะไรกินประทังชีวิตไปก่อนทั้ง Armor และ Field Gauge Evolve ให้เต็มครับ เอ่อ Hunter ยังตามไม่ใกล้เคียงนะฮะยังหากัน ไม่เจอนะครับ แล้วคุณเทนจะหลบจะจะใช้วิธีคลานออกอีกแล้วซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับเดซี่นำมาถูกทางเสมอครับถ้ากลุ่ม Hunter แบบ ใส่ใจกับพฤติกรรมของเดซี่นะครับ การที่ monster คลานในเกมที่มีเดซี่อยู่นี่ช่วยไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะฮะ เดซี่นี่เหมือนจรวดนำวิถีเอามีคนน่าจะเห็นกันแล้วมีการ ping กันเกิดขึ้นไม่รู้ ping อะไรนะฮะ Hunter มองไปทางไหน อ๋อ ping ผิดนะฮะ จะเห็นว่า hunter เราไม่มีใครมุ่งหน้าไปหา monster เลยครับทุกคนเดินถอยห่างหมดถือว่าเป็นโชคดีแล้วเพราะ monster ของเรากำลังจะพร้อมจะ evolve แล้วนะครับนี่ถ้าไม่ถ้ามีคนตามเดซี่สักหน่อยนะครับเดซี่พอเห็นเจ้าของวิ่งหนีออกมาก็วิ่งตามนะฮะถ้าทุกคนหยุดแล้วตามเดซี่ก็จะเห็นว่าเดซี่จะพาไป หาทางที่ถูกต้องตอนนี้คุณเทนน่าจะกำลังโอ้นี่หาหลบมาไกลมากๆแล้วนะครับหลบมาไกล ทีม hunter มากๆขอแค่ทำเลดีๆนี่ Evolve เลยครับฆ่า Wildlife เอาไว้สองตัวกินด้วยแต่เหมือนทีม Hunter จะมุ่งหน้าเข้ามาใกล้แล้วฮะอ๋อยังฮะอีกสองร้อยเมตรถือว่าไกลพอสมควร และจะ Evolve ทันแล้วและเขาจะเลือก skill อะไรนะฮะ เรียบร้อยครับ มาเป็น Warp Blast Level สาม Decoy หนึ่ง Supernova หนึ่ง แข็งแกร่งมากครับ build นี้ damage จาก Warp Blast จะสูงมาก ยังอยู่กันค่อนข้างไกลนะครับ คนที่อยู่ใกล้ที่สุดรู้สึกจะเป็น support คุณกูนัทซึ่งกำลังลากเพื่อนนะฮะ ใช้ Jetpack Boost ส่งเพื่อนเข้าหา monster อ๋อคุณมุกเกนในฐานะ Trapper นี่ไปถึงแล้วนะฮะ อยู่ใกล้ที่สุดนะฮะ ตามหลังเดซี่อยู่นิดๆในระยะแค่ ห้าสิบ หลา ถ้ามองเห็นอยู่ในระยะสายตาโดมตรงนี้ติดเลย แต่เขาจะเห็นหรือยังเขาจะโดมหรือเปล่า โอ้มีซูเปอร์โนวาอยู่ใกล้ๆ หน้าโดมมากๆครับ หน้าโดมมากๆ เขาจะโดมหรือยัง เขาโดมแล้ว แล้วคุณเทนจะรู้ตัวหรือไม่จะออกไปได้หรือไม่ ไม่ได้ครับ ติดครับ แต่โชคร้ายตรงที่ตอนนี้ monster พร้อมสู้แล้วครับ ทีนี้อยู่ที่การเข้าทำของ monster แล้วครับ ว่าจะเฉียบขาดขนาดไหน armor เต็มนะครับ skill up มารุนแรงพอสมควร hunter กระจุกเกาะกลุ่มกันอยู่เพราะไม่กล้าที่จะเข้ามาสำรวจนะครับ Assault อาจจะเป็นหน่วยกล้าตายบุกเข้ามาก่อนคนแรก จะเจอตัวหรือไม่ยังไม่มีใครเจอเห็นตัว monster monster ยังหลบอยู่ฮะ อ๋อเห็นแล้วนะฮะคุณโหนง คุณโหนง medic เห็นแล้วแล้วโดนระเบิดไปแล้ว Warp Blast ไปแล้วปลิวไปแล้ว damage กลับมาอย่างรวดเร็วฮะ damage ที่เสียไปด้วย shield เอ่อตัว Warp Blast แล้วก็มี shield มาช่วยฮะ คุณเทนจะหาเป้าหมายเจอหรือเปล่า คุณเทนจะเล็งใคร เล็งไปที่ เอ่อ เปลี่ยนจากตัว Trapper มาเป็น Assault สักครู่หนึ่งและสุดท้ายก็ยังเล็งสองคนนี้ครับ เล็ง support หรือ medic อยู่นะฮะ โดน โอ้โห โดนกันทวนทั่วครับ แต่ armor หมดแล้วฮะช่วงระยะเวลาเดียว armor แกหมด damage เข้าเลือดไปแล้วนิดนึงด้วยนะฮะ แต่โดมหมดแล้วครับ แกจะตัดสินใจยังไง แกจะสู้หรือแกจะหนี แกเลือกที่จะสู้ สู้หรือเปล่า ติด trap ครับ ติด trap โอ้ส่งตัวปลอมไปถ่วงเวลาได้ แต่คุณมุกเกนครับไม่หลงครับ Trapper เราหล่อจริงๆ Trapper เรารู้ตำแหน่งที่แท้จริงครับ และทำให้ตามถูกนะฮะทำให้ตามถูก แต่ตอนนี้เขาหนีไปไกลแล้วฮะ จะตามทันหรือเปล่า ถ้าตอนนี้ได้ Jetpack Boost โอ้โห มาตามนัดจริง ๆ ครับ มาตามนัดมาก ๆ ครับ รู้เข้าเข้าขารู้ใจกันมาก ๆ ระหว่างคุณกูนัทนะครับ ตอนนี้ช่วยส่งกันอีกทีจะถึงหรือไม่ ถึงหรือไม่ monster เราหนีไปถึงไหนแล้ว ไกลฮะ อยู่ค่อนข้างจะไกลมาก คุณกูนัทเออคุณมุกเกนที่เป็น Trapper ตามมาจะโดมทันหรือเปล่า โดมออกไปแล้วลักขัง ทันด้วยครับ โอ้โห เฉียบขาด เฉียบขาดจริง ๆ ครับ ติดครับ แต่จะบุกกันเข้ามายังไงครับ จะบุกกันเข้ามายังไง โอ้ น้องพีทกระโดดเข้ามา <laughs> บูแหลกฮะ สมเป็น Assault จริง ๆ แล้วมาถึงก็สาดพ่นไฟใส่เลยทีเดียวแต่ทำ damage ไม่ได้เพราะเอ่อตัว Wraith นี้ออกมาก่อนพยายามจะโฟกัสไปที่ เอ่อ Trapper แล้วก็พวกเอ่อทีมสมาชิก Hunter ที่อยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ Trapper โดนแล้วแต่มี shield อยู่ Trapper หนีมาตรง shield พอดีทำลาย shield ไปได้แล้วด้วย จะโฟกัสโฟกัสใครต่อไปโฟกัสใครต่อไประเบิดมาลูกนี้ว่าแบทโดนกันทั่วครับ โดนทั้ง Trapper โดนทั้ง Medic แต่จะเลือกไปที่ โอ้ปล่อยตัวปลอมออกมาก่อนนะ ดูสถานการณ์ armor หมดหมด ฮะ จะทำร้ายใครได้บ้าง โอ้โห shield ของ support นี่เป็นตัวแสบจริง ๆ ครับ สับตายก็เกิดใหม่นะฮะ แล้วป้องกันดีมากๆฮะป้องกัน automatic โดยที่ไม่ต้องสั่งทำให้เอ่อ support นะครับ มีโอกาสที่จะทำ damage หรือก่อกวนอื่นๆ ด้วย jetpack ได้นะฮะ นี่ใช้ jetpack ส่งให้เอ่อ Medic หนีออกมาแต่ไม่ทัน โอ้ shield ครับ ทั้ง shield และ boost ป้องกัน Medic ได้อย่างฉิวเฉียดครับ Medic ไม่ตายครับ โอ้โหสำคัญมาก ๆ และ Assault Assault โดนโฟกัสจะมี shield หรือไม่ shield จังหวะสุดท้าย สุดยอดจริง ๆ ครับ การเล่นของ Assault ตัวนี้นะฮะ ถือเป็นหมากที่ยอดเยี่ยมครับ เขาไม่รีบเปิด shield นะครับ เพื่อล่อให้ monster โฟกัสที่ตัวเขาครับ และจังหวะฉิวเฉียดก่อนที่ Assault จะตายครับ เขาเปิด shield ขึ้นมาครับ บีบให้ monster ต้องเปลี่ยน เอ่อเป้า และยังนัวเนียกันอยู่แม้โดมจะหมดแล้วแต่ monster เลือกที่จะไม่หนีเลือดเหลือน้อย armor เหลือน้อยควรจะหนีมากๆนะครับตอนนี้ โอ้แล้วมี Tyrant ที่มี Health Generation แต่พลาดแน่ๆครับ Hunter ไม่น่าจะยอมให้กินครับ Hunter ฆ่าทิ้งเลยครับ Tyrant ตัวนี้สำคัญมากนะฮะไม่ควรจะปล่อยให้มีชีวิตอยู่ ยิ่งในกรณีที่เกมที่สูสี ถ้า monster ได้ perk เลือดฟื้นเลือด สีแดงขึ้นมานี่พลิกแพ้เป็นชนะได้เลยและ Hunter ทุกคนในทีมรู้ครับ ป้องกันเรียบร้อยอ้าวแต่เขาไม่แคมป์ศพ เอ้าพลาด โอ้แต่มีคนลังท้ายครับ โอ้โห แสบจริง ๆ ครับ Medic ครับ แต่ไม่ทันครับ ถึง Medic จะถึงจะกันเอาไว้ได้แต่ คุณเทนครับ กินไปเรียบร้อยแล้วครับ ขอให้ได้แค่กินแค่คำเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าได้ perk ครับ ขอให้กินสำเร็จแค่คำเดียว นี้เป็น สำคัญมากๆครับ คุณมุกเก้นจะสามารถ Evolve ได้เร็วๆนี้และเขาสามารถรอเวลาเข้าสู่ stage ที่ สาม เอ้าไปกินเถอะ เวรกรรมครับ คุณเทน ไปกิน Health Regen ครับ เอ้ยเขาไปกิน perk อื่นครับ เป็น perk speed movement ครับโอ้ตายฮะ อันนี้เป็นการพลาดอย่างรุนแรงของคุณเทนนะฮะ ไม่น่าเลยนะครับ ถ้า ถ้า perk เมื่อกี้อยู่ติดตัวนะครับ รอเวลาเขาจะสามารถได้เลือดกลับมานี่เกินครึ่งเลยนะฮะ จากที่เขาเสียไปโอ้ พลาดอย่างไม่น่าให้อภัยจริงๆครับคุณเทน น่าเสียดายมากๆ แต่เขาพร้อมจะ Evolve แล้วก็จะได้เลือดกลับมาอีกนิดหน่อยแล้วเขาจะ Evolve ตรงนี้หรือเปล่า ส่ง decoy ไปแล้ว dash ออกทิ้งนะ decoy เสียเปล่านะ เอามีการ ping กันเกิดขึ้น มีคนเห็นแล้วฮะ Assault เห็นแล้วแล้วกำลังวิ่งไปดัก น้องพีท ถึงตัวจะเผาหรือจะระเบิดถูก jetpack เอ้ย jetpack booster ของซันนี่ support นะฮะคุณกูนัทเล่นดีเช่นเคยฮะ เอาตอนนี้มาถึงกันหมดแล้ว จะหนีหรือจะกินต่อ monster ว่ายังไงครับ มีการ ping ถูกไล่ล่ากันต่อเนื่องแล้วตอนนี้ ไม่น่าโอโดมแล้วพลาดครับ โอ้โห โดนพลาดครับ รู้กันหรือยัง ทีม Hunter รู้กันหรือยัง อาจจะไม่รู้เอารู้แล้วฮะ รู้แล้วฮะ Trapper คุณมูเกนรู้แล้วรีบปิดโดมแล้วออกตามต่อนะครับ ระยะแค่นิดเดียวแต่โดมไม่มีครับ อยู่ใกล้มากแค่ สามสิบ เมตรเท่านั้น แต่ไม่มีโดมแล้วครับ ต้องไล่กันไปเปล่าๆแบบนี้ไปก่อนแล้ว dash ออกมาสองครั้ง โอ้โห ทิ้งระยะไกลเลย โอ้โห Warp Blast ต่ออีกที ไปไกลเหลือเกินฮะ งานนี้ ปล่อย decoy ออกมา กลับไปหาเหล่า Hunter เขาจะหาที่เหมาะๆสำหรับ Evolve หรือเปล่า คุณเทนจะ Evolve หรือยังนะฮะ น่าจะตรงนี้ฮะ เอายังนะฮะ เอาตรง คนอื่นว่ายังไง Hunter มีใครรู้ มีใครหาถูกหรือไม่ต้องดู Trapper ของเรา Trapper เรามุ่งหน้าไปถูกทางครับ อยู่ระยะแค่ห้าสิบ ถ้าเขาเห็นเขากลางชีเขากลางโดมแน่นอน แต่จะรู้หรือไม่เห็นแล้วครับ เห็นชัวร์ๆถ้าขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อย โดมออก โดม recharge เสร็จหรือยัง โอ้ไม่ไม่โดมครับ เลือกที่จะยิงก่อนฮะ อาจจะโดมยัง recharge ไม่เสร็จ โอ้นี่เป็น build ที่ไม่มีเอ่อ abduction นะฮะ เอาโดมตรงนี้ครับ ติดหรือเปล่า monster ติดครับ โอ้โห เส้นยาแดงผ่าแปดเกือบจะหนีได้อยู่แล้ว เรียบร้อยครับ monster ถูกบังคับให้หนีครับ มาแอบซุ่มอยู่ริมโดมครับ เรียบร้อยครับ โดน Hunter หาเจอแล้ว เขาจะทำยังไง เขาจะสู้ยังไง โอ้ไม่มี armor แล้วด้วย ถูก armor armor ถูกละลายไปอย่างรวดเร็ว โฟกัสไปที่ใคร โฟกัสไปที่ใคร โฟกัสไปที่ Medic โฟกัสไปที่ Medic เอา Medic ลงหรือไม่ Assault เข้ามาช่วยกั้น เผา โอ้โห นี่ Assault เอาตัวเข้าแลกเลยนะฮะ กั้นกลางระหว่าง Medic กับ monster นะครับ ถือว่าเป็น tactic ที่ถูกต้องมากๆครับ น้องพีทเราฝีมือไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะ เอามาเจอ Trapper โดนตะปบครับ Trapper โดนตะปบ คนอื่นยังตามมาไม่ทัน จะ down ได้หรือเปล่า down ทันไหม down ทันไหม down ทัน โอ้โห ไม่ทันครับ ไม่ทันครับ โอ้ down ได้เพราะว่า Blast โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ ตัว Medic เล่นดีมากครับ มาถึงใกล้ระยะแล้วอัดฮิวเข้าไปครับทำให้เอ่อตัว monster ไม่สามารถ down Hunter ได้แต่มา down ได้ทีหลังด้วย skill Warp Blast แล้วนิ่มไปตะปบ ตะปบอ๋อ Assault ครับ ยังไม่มีใครชุบคุณมุกเกนนะครับ ตอนนี้ monster น่าจะหนีแล้วคุณมุกเกนหรือยังอ่ามีคนมาชุบแล้วฮะ ไม่ได้ประสานงานกันนิดหน่อยนะฮะอ๋อนี้ monster หนีไปไกลแล้วครับ stage ที่ สาม แล้วและ armor หมดแล้ว เขาจะไปที่ไหนไป power relay เพื่อทำลาย power relay หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นควรสิ่งที่ควรจะทำเป็นอย่างแรกก็คือเอ่อหาของกินนะฮะเขาต้องการ armor อย่างมากในตอนนี้นะครับ มาแล้วที่ power relay จริงๆครับ ตีไม่สนใจ สี่แปด แล้วครับ โจมตี power relay ทั้งทั้งที่เอ่อตัว armor ยังน้อยมากๆนะฮะ นี่มีจรวดมาแล้วฮะ จรวดของใคร จรวดของใคร รู้ว่าอยู่ที่ power relay ก็ยิงขู่มาก่อนเลย ปล่อย decoy แล้วก็หนีไปครับ มีโอกาสที่จะโดมไหม มีโอกาสที่จะโดมไหม โอ้ decoy ทำ damage ให้เดซี่ down ไปได้ฮะ โอ้เขากินตรงนี้ได้ armor กลับมาน่าจะเต็มเลยครับ น่าจะเกือบเกือบเต็มเลยครับ คุณเทนจะยังอยู่บริเวณนี้หรือไม่ คือจริงๆแล้วเอ่อ armor เต็มแล้วก็มันมันบังคับสู้แล้วครับตอนนี้เพราะเอ่อตัว monster อยู่ใน stage ที่สามแล้วนะเหล่า hunter ก็น่าจะวางแผนป้องกันกันอยู่ ใครมีตั้ง shield ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ อยู่แถวแถว medic นะครับ คุณโหน่งก็อยู่ใกล้ shield เอาไว้นะฮะถือว่ามีประโยชน์มากๆ เป็นผู้เล่นคนที่หกคนคนที่หกของทีมเลยครับ นอกจากเดซี่ซึ่งเป็นสมาชิกคนที่ห้านะครับ ยังมี shield drone อีกหนึ่งตัวเป็นสมาชิกคนที่หก แล้วตอนนี้ monster ของเรากำลังทำอะไรอยู่ monster ของเรายังหาของกิน น่าจะกำลังหา perk ดีๆ หรือเปล่าฮะ เพราะว่าตามเอ่อจะตาม monster ตัวป่าตัวนี้ก็คงจะหวัง perk เอาแต่ก็ไม่กินนะฮะ น่าจะวางแผนว่าจะบุกเข้าไปยังไง Wraith เนี่ย พอ stage ที่สามเนี่ย เมื่อต้องฝ่าเอ่อการป้องแนวป้องกันหนักๆที่ hunter เราเตรียมเอาไว้ที่ฐานที่ Power Relay เนี่ย มักจะมีปัญหานะครับ จากการเล่นส่วนตัวและจากการสังเกตของผม คือ Wraith มันไม่มีความแข็งแกร่งพอที่จะทนการโจมตีได้นานๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาเจาะทีมที่ป้องกันเหนียวๆที่ Power Relay เนี่ย เจาะไม่เข้านะครับ แต่เขาแต่ Wraith ก็มีการโจมตีที่รุนแรงมากพอและน่าจะเปิดศึกแล้วฮะโจมตีเข้ามาแล้ว บุกเข้ามาจากทางด้านข้าง เข้าหาตัว medic น่าจะอยู่ใกล้ medic ที่สุด ตอนนี้โจมตีโดน trap โอ้ medic Trapper และ support นะครับ กระจุกตัวอยู่ด้วยกัน จะโจมจะโจมตีใครได้หรือไม่โจมตีด้วยอะไร Warp Blast หรือเปล่า โอ้ได้ shield ครับ เปิดซูเปอร์โนวาก็โดน shield ครับ โอ้โห shield ควรจะเป็นจุดที่โฟกัสถูกโฟกัสก่อนหรือเปล่า เพราะเนี่ยครับ shield ใส่ทุกคนที่ Wraith โจมตีครับ และ Wraith ไม่มีค่าโจมตีที่รุนแรงพอจะ one hit kill ใครได้นะฮะ อย่างน้อยต้องมีการซ้ำดาบที่สองนะฮะ แล้วก็สู้ไม่ได้ครับ armor หมดก่อนก็ต้องหนีออกมาเหลือเวลาอีกแค่ สาม นาที เอามีสมาชิกในทีม hunter ตายเป็นเดซี่นะครับกำลังอีก หนึ่ง นาที ยี่สิบหก วินาทีจะโดดลงมา แต่ monster เราต้องหนีซะก่อนแล้วเพื่อหาอะไรกินนะครับ อือหือเกมนี้ตัด แล้วตั้งแต่ ตอนที่เลือก perk ผิดแล้วจริงๆฮะถ้า perk ที่คุณเทนกินไว้ตอนนั้นเป็น Health Regen นะครับป่านนี้นะครับ เลือดของ monster น่าจะเกือบเต็มมากๆแล้วครับ ก็ hunter ยังอยู่กันเหนียวแน่นนะครับเป็นกระจุกตัวนะครับ เฝ้ารอการเข้ามาโจมตี ของตัว monster ครับ monster กลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วและจะโจมตียังไง เหลือเวลาอีกแค่ หนึ่งนาทีห้าสิบวิก็คือสองนาทีนะฮะโดยประมาณมาแล้วฮะแล้วโจมตีโฟกัสไปที่ Assault โอ้มี shield กันไว้ฮะโอ้จะโจมตีใครก็โดน โดน shield ก่อกวนไปหมดนะฮะ ต้องทำลายฮะ shield นี้สำคัญจริงๆครับ แกจะโดนติด trap ด้วยแล้วจะออกมาได้หรือเปล่าเรียบร้อยฮะ shield ดอกนี้น่าจะ shield แตกแต่ถูก trap ครับเบเอ่อ Trapper เลือดลดเยอะจะถูกโฟกัสหรือเปล่าไม่ถูกโฟกัส heal ทันฮะ คุณโหน่งมา heal จน Trapper กลับมาสุขภาพดีอีกครั้งตอนนี้โฟกัสไปที่ Assault เปิด shield โอ้โหมี shield จาก support มาช่วยอีกแล้ว Assault ไม่ต้องใช้ shield ของตัวเองเลย และเลือดของ คุณเทนนะ monster ไหลเป็นน้ำครับกำลังจะตายครับโดนไล่ล่าครับโดนเผาไล่ ใกล้เรื่อยๆโอ้แต่ Assault จะ down หรือเปล่า Assault เปิด shield ทัน และลงมาดวลกันอย่างนี้ไม่ดีฮะ Assault ต้องเสียเวลาปีนขึ้นมาถือว่าจังหวะนี้ monster จะทำอะไรต้องรีบทำแล้วครับ หรือจะยอมแพ้โดยซิโลลาบก็ต้องรอดูกันไปฮะโดนหนักครับหนักชุดนี้ทั้งระเบิดทั้งไฟเผาและเรียบร้อยปิดเกมกันไปครับ โอ้โหถือว่าเป็นเกมที่พลาดของ monster นะครับ ด้วยแค่ skill perk Health Regen ฮะอาจจะพลิกเกมได้ทีเดียวแต่คุณเทนของเราดันไปกินตัว perk ผิดนะครับทำให้ เกมเปลี่ยนมาเข้าทาง hunter แล้วก็เก็บชัยไปได้ครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามหวังว่าคุณจะได้รับความบันเทิงในการรับชมไม่มากก็น้อยและอาจจะได้เทคนิคการเล่นไปบ้างด้วยนะครับพบกันใหม่กับ gameplay มันๆของ Evolve ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ